ไคลแม็กสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของการบำรุงสุขภาพสำหรับท่านชาย ปฏิวัติความเป็นชายให้สมชายชาตรีพร้อมออกศึกทุกค่ำคืน ด้วยผลิตภัณฑ์ไคลแม็ก ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณมีเซ็กส์ไม่แบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับน้องขวัญคร
สัวัสดีค่ะพี่วาม
บ
พี่วามนี่ดูเวลาย่อก้มลงไปแล้วนี่ไม่ค่อยเห็นจะลุกขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ Sexually by Climax รายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
ใช่เรื่องของคู่ชีวิตรักชีวิตของ
ครับ
เรื่องบนเตียง
โอ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย
มันสำคัญ มันสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถือว่ารายการเราเนี่ยจะมาช่วยแก้ไขปัญหาทุกจุดทุกด้านนะคะให้คุณผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายที่เกินร้อย
นะฮะ
นะ
แต่จริงๆแล้วนะเรื่องของ ผู้ชายเนี่ยมันมีหลายเรื่องจริงๆเลยที่มันบั่นทอนชีวิตของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะโดยเฉพาะพอบั่นทอนชีวิตของผู้ชายแล้วมันบั่นทอนถึงชีวิตคู่ด้วย
ใช่ค่ะ
น้องขวัญทราบไหมว่ารายการของเรานี่นำเสนอสาระดีๆที่ทำให้คุณผู้ชายเป็นชายสมชายมาตลอดเวลาเนี่ยจริงๆหลากหลายปัญหาผู้ชายเนี่ยมันพูดกันไม่จบจริงๆนะฮะและมันไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องของผู้ชายมันส่งผลถึงผู้หญิง
ใช่ค่ะ
น้องขวัญทราบไหมว่าโรคอะไรที่ผู้ชายกลัวมากที่สุด
ไม่รู้ค่ะ
ฉะนั้นไปชมกันดีกว่านะครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่กลัวโรคอะไรมากที่สุดครับไปชมเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ
ผมกลัวเป็นโรคเบาหวานครับ
กลัวมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
ผมอยากเพิ่มขนาดครับ
โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ
อยากอึดอยากทนครับ
อัมพฤกษ์อัมพาตครับ ผมกลัวโรคมะเร็งครับ
โรคความดันครับ เส้นเลือดตีบครับ
กลัวโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดครับ
โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับ
โอ้โห
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แม่ เป็นโรคจากความเสื่อมทั้งนั้น
กลัวเหรอพี่วามกลัวไหม
ก็กลัวนะโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคความดัน909นะฮะ
ใช่ 909คือ
ยังมีอีกมากมายและรวมถึงเฉพาะโรคที่เกิดขึ้นกับผู้ชายโดยเฉพาะนั่นคือโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อ๋อยังมีอีก
เป็นโรคความเสื่อมทั้งนั้นเลย
โลกนี้ ถ้าเกิดโรคนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนไหนนะพี่วามผู้ชายคนนั้นจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนี่ด้อยค่าไร้สมรรถภาพ
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรแต่เชื่อไหมกลุ่มผู้ชายประเภทนี้แหละเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางแสดงออกทางอารมณ์โน่นนั่นนี่ให้รู้สึกว่าผมเนี่ยแหละคือนักมวยที่พร้อมจะขึ้นสังเวียนแต่เอาจริงๆอะล่มสังเวียนตลอดเลยแพ้ทุกยกเลยแข่งกี่แมตช์กี่แมตช์ก็แพ้
ครับ จริงเหรอ โอ้
ยิ่งแพ้ก็ยิ่งพยายามยิ่งแพ้ก็ยิ่งพยายามแต่พยายามในทางที่ผิดไง
อืม ครับ ฉะนั้นคุณผู้ชายครับมันมีวิธีการที่ จะดูแลตัวเองนะฮะเพื่อให้เราเนี่ยไม่ถูกประนามหยามเหยียดจากคุณผู้หญิง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณเป็นภาวะอาการต่างๆที่พูดถึงมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันจะส่งผลโดยตรงต่อคุณและส่งผลโดยอ้อมก็คือคุณผู้หญิงเนี่ยหรือว่าเมียคุณเนี่ย
ใช่
นะฮะอาจ
คิดมาก
จะคิดมาก
คิดมากเวลาที่ผู้ชายไม่ทำการบ้านเนี่ยเราจะต้องคิด
คิดยังไง
คิดสิเฮ้ยผู้ชายแอบไปมีอะไรคนอื่นหรือเปล่าเริ่มเกิดอาการ
โอ้โหนี่โดนเลยเรื่องสำคัญ
วัดน้ำ
หรือ
รู้จักใช่ไหม
โอ้ย วักน้ำคือ
วัด ดำน้ำลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาวัดไม่ใช่อ๋อคือเขาก็ต้องดูว่าปริมาณของ
อสุจิ
อสุจิเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
อ่ะเอ๊ะมันก็ยังปกติ
อืม
แล้วทำไมถึง เขาไม่ทำการบ้านเลย
เออ
เฮ้ยหรือว่าเขาหมดรักเราแล้ว
โอ้โหเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ
ถ้าพูด
เรื่องหมดรักเนี่ย
ใช่
ผู้หญิงคิดว่าตัวท่านหมดรักของผู้หญิงเนี่ยโอ้โห
ใช่ หมดแล้วก็ผู้หญิงก็จะเริ่มรู้สึกถอดใจค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอย
เออ ครับ
มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกแย่มากนะพี่วาม
โอ
การที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่รักเราหรือเปล่าเฮ้ยมันรู้สึกถอยอะพี่วามมันจะเกิดอาการแสวงหาของใหม่
้ อ่า อื
เออ
ม
นี่แหละ
สวยยังเลือกได้แต่ผู้ชายเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ใช่ เลือกได้ไหม
เลือกได้เลือกได้ชมรายการของเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วกัน
เลือกที่จะหายเป็นแบบนี้ได้
ถูกต้องนะและสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่ามีปัญหาต่างๆเหล่านั้นก็คือสุดท้ายก็คือเลิกรากันไป
นี่ เลิกลากันใช
และคิดดูนะฮะว่าชีวิตคู่ที่คุณสั่งสมแล้วก็สะสมความรักจนพอกพูนมาจนท่านถึงขั้นแต่งงานกันหรือว่ามีบุตรอะไรก็ตาม่เนี่ยมันก็ล่มสลายกันไป
่ ใช ใช
แต่จ่ริงๆทราบไหมว่ามีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคนซัสนะเขาสำรวจนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิง
ค่ะ ค่ะ
พบว่า 28%
ค่ะ
นะ มี